ที่บริเวณศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายธนิต พันหินกอง นายอำเภอกันทรลักษ์ เป็นประธานปล่อยขบวนปั่นจักรยาน ปั่นวัดใจไปปลูกป่า ณ วัดบ้านเพชรน้อย หมู่ที่ 8 ตำบลหนองว่า อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ระยะทางไปกลับรวม 46 กิโลเมตร โดยสโมสรโรตารีกันทรลักษ์ ภาค 3340 โรตารีสากล นำโดยนายนิพนธ์ กิจไพบูลย์ชัย นายกสโมสรโรตารีกันทรลักษ์ ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกันทรลักษ์ โดยนายยุทธศิลป์ สนอเสียง แผนกบริการลูกค้า นายศักดิ์สิน กุลบุตรดี สาธารณสุขอำเภอกันทรลักษ์ ตลอดทั้งชมรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ในพื้นที่และต่างจังหวัดราว 200 คัน ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นายนิพนธ์ กิจไพบูลย์ชัย นายกสโมสรโรตารีกันทรลักษ์ กล่าวว่า เป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย ทั้งยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคี โดยระหว่างทางยังได้ร่วมกันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับผู้ป่วยติดเตียง 2 ราย ณ บ้านเพชรน้อย หมู่ที่ 8 ตำบลหนองว่า อำเภอเบญจลักษ์ ก่อนร่วมกันปลูกไม้ป่าเสริมพื้นที่บริเวณหลังวัดจำนวน 500 ต้น เพื่อให้เป็นป่าชุมชนในอนาคต และได้มอบปุ๋ยอินทรีย์ 30 กระสอบ มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับทางวัดอีกด้วย